นี่คือจุดผาสุดแผ่นดินครับ สามภาคภาคเหนือข้อของเพชรบูรณ์ภาคกลางก็คือ ลพบุรีครับ ส่วนในนี้ภาคอีสานก็คือของอำเภอเทพสถิตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับ ดูบรรยากาศ ข้างใน เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดู นี่ช่างภาพอิสระนะครับ รูปถ่าย อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดิน เข้าดูเรื่อยๆสำรวจผาสุดแผ่นดิน นี่ครับ กลุ่มช่างภาพอิสระก็มาตั้งเต็นท์ ครับที่ธรรมชาติ ก็เต็นท์มาผสม นะครับ <laughs> อ๋อคงไม่ได้ยิงแล้วครับ มือไม่ว่างแล้วมั้งครับ <laughs> เนี่ยผาสุดแผ่นดิน เขาก็บอกว่าเป็นโลโก้ เดี๋ยวผมจะเดินไล่ดู ว่าไปยังไง นี่คือเผาเป็นเหยครับ นี่คือผาสุดแผ่นดินครับ
แล้ว ตอนเช้าให้เติมมาสักหน่อยก่อน ก็
บอกระวังลื่น
ระวังเงาเจ้าของ
<laughs> ดูบรรยากาศ ก็เลยไม่รู้ว่า อันนี้เทือกเขาวังเหย ก็เป็น
โอ้ยเดี๋ยว
ลมเย็นดี
ขาสั่นนี่เรียกไอ้ผม
เอาคือสิยาน
เคยตกหลังคา
เอาบอกครับ เคยตกจากที่สูงก็เลยยานลมเย็นดีเนาะ บอก
ย่านยกของเป็นเดือน
<laughs> เดี๋ยวผมจะพา เดินดูนะครับ ว่าเป็นจังได ตามดูบรรยากาศเลย เขาบอกว่าอย่าให้ชิดริมหน้าผาเกินไป ลมเย็นดีมากเลย นี่ครับ ลมเย็นดีมาก เขาก็บอกว่าอย่าไปริมหน้าผา เกินไป เนี่ย ชอบ อันนี้ โอ้ลมเย็นดีครับพี่น้อง เย็นคักเย็นแน่ อันนี้กลุ่มในโซนผาสุดแผ่นดินนะ มีร้านกาแฟด้วยครับ เขาบอกว่ามีร้านกาแฟทางนี้ฮะ ดูนะครับผมจะไปกินดู นะ ในอุทยานเลย เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะ อาจจะเดินหรือไม่เดินไม่แน่ใจ นะ เดี๋ยวผมจะกลับมา เขาบอกว่าอุณหภูมิตอนนี้ 19 องศานะครับ มันใช่ไหม ผมว่ามันไม่น่าใช่ ทางนี้มีร้านกาแฟนะ มีหนังสติ๊กขาดไปแล้ว มีหน่วยปฐมพยาบาล พอดวะ จะบอกขึ้นไม่เกิน10คน เบิ่งครับ จุดชมวิวบอก จะบอกว่าอย่างงามกับบ่เซิงบ่สับนะครับ ก็สวยอยู่ ข้างล่างเขาบอกว่าเขตรักษาสัตว์ป่า ซับลังกานะ งามพอสมควรนะครับ ลมกระทุ้งแรงมาก อยู่ ถ้าคนนานๆมาก็บอกว่างาม แต่ถ้าดูทุกวันก็ น่าจะประมาณงั้นแหละ จะลองกินกาแฟนะครับ ระเบียงกาแฟ เอสเปรสโซ่เย็นแก้วครับ
ค่ะ
น้ำนี่ นี่น้ำ
เอสเหรอคะ
ครับ เอสเปรสโซ่เย็น
อ๋อเอสเอสก็เมล็ดกาแฟ อ่าก็เมล็ดกาแฟสดหมดค่ะมีคาปูกับลาเต้แล้วก็มอคค่าได้ค่ะ
ผมกินเอสเปรสโซ่ครับ
ค่ะต้องขอโทษด้วยค่ะ
ครับ นี่ต้นยังวะ โอ้โห มองวิวทางนี้ มาดูก้อนหินนะครับ มาดูนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับ